สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับ เติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผม โอ้ คูณหก ขอ snipe
เจอคุณพงแต่ต้นเลยนะ
เอื้อ snipe ไปแล้ว เสียใจ เอา ชิบหายแล้วเพื่อนทิ้งขาไว้ในร่องนี้แล้วผมจะเก็บยังไง โอ้ยน้ำตาไหล
Marked a location.
<laughs> มันเก็บไม่ได้
Bring up voice chat.
โอ้โหเพื่อนทิ้งคาตกร่องน้ำตากูแทบไหลไอ้บอล
I got supplies. I'm really sorry.
ขอบคุณครับ
เฮ้ย มีคนลงบนบ้านเหรอ บ้านหลังเขาเนี่ยกูยินเสียงปืน
ไม่ บอทหรือคนไม่รู้
ยิงรัวๆเลยนะ
เฮ้ย โอ้ใครมาทางนี้เอ่ย เฮ้ยคนหรือบอทวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อน เฮ้ยคนอยู่นี่
เนี่ย
คนอยู่ที่กู
นี่ เคเคแป๊บนึงกำลังไป
ฮึม ฮึม
มันมาจากหลังเข่าอ่ะกูไม่รู้ว่าเป็นคนหรือบอท
ฮึม เอ๊ะ บังอาจมาซุ่มอย่างนี้ไอ้น้อง มี เอ็ม โฟร์ เปล่า
มึงเคลียร์ไปแล้วเหรอ
นี่ไงมันถอดเสื้อใส่กูแล้วเนี่ยมอบแล้วเนี่ยมีแค่นี้เหรอไม่มี เอ็ม โฟร์ เหรอครับ โอ้หมวกสามโอ้ยสุดยอดเลย
ยอดเลย
เพื่อนอยู่ไหนครับ
มาคนเดียวครับ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อืมผมไม่อยากซ้ำนายเลยอ่ะผมปล่อยนายไปแล้วกัน ไปแล้วนะ ล้อเล่น
ย้ายเขาทรมานเราต้องส่งเขากลับล็อบบี้ไป
ใช่ โอ้เสียงคนใครเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป
อะไรกูยิงบอท
เกิดอะไรขึ้น อืม
คอมเพลนมียายบอล
เรียบร้อยแล้ว
เขียนกูโยนทิ้ง
เฮ้ยข้างหน้ามีคนทิว
รอกูเดี๋ยวกูวิ่งอยู่
มาด่วน
มีคนตรงไหน
กูได้ยินเสียงระเบิดมาตรงเนี้ย
Marked a location.
ในบ้านเหรอ
ได้ยินเสียงระ อยู่ตรงแบบว่าทางเดินระหว่างมาเนี่ย ได้ยินเสียงระเบิดดังบึ้ม
ชัวร์เปล่า
เออ โกโก้คันกันไปทิ้ง ชัวร์ดิ
เฮ้ย ตรงนี้
ไหน
หินข้างกูเนี่ย
前方に敵がいるよ。
จริงปะเนี่ย
เอออย่าอย่า อันนี้บอท
Marked a location.
แต่ คนกูไม่รู้ทางไหนเนี่ยเนี่ยกูได้ยินเสียงมาทางแถวๆเนี้ยระเบิดอะ
Watch out!
เฮ้ยเพื่อนติ๊กตรงนู้น
มีอะไรอ่ะมีคนเหรอ
Watch out!
ข้างหน้ากูเนี่ย ตรงตรงนี้มีคนนะ ตรงนี้เนี่ยตรงข้างล่างเนี่ย
เออเออ เราด้วยฮิวอี้
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
Marked a location.
อืม
เฮ้ยกูน็อก บอลบอลบอล
เฮียแล้ว
เดี๋ยวกูเข้าไปในบ้าน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวกูเข้าในบ้าน กูไม่เห็นตัวมันเมื่อกี้ มินิมานี่มาหลังมาหลังประตู กูกำลังจะเก็บ เอ็ม โฟร์ เลย
Yes yes
Marked a location.
เฮ้ย
ตรงไหนอะ
ตรงบ้านไอ้ตัวนี้ตัวมีตัวเดียวแต่ว่าตรงนู้นยังไม่เคลียร์
ยิงน็อกไปแล้วอะ
กูยิงตายไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตรงตรงเนี่ยตรงสโมกขึ้นอะ
นั่นแหละจบแล้วมั้ง
ยังยังยังอันนี้เขาซ้ำไม่ใช่หรอ อยู่ไหนไม่รู้ไอ้ตัวนึงอะ เอาไงอะปล่อยไหมอะ
อยู่ไหนวะ แล้วแต่
กูไม่รู้ว่าไอ้ตัวนึงมันอยู่ตรงไหนอะ
หึ
เอ้า
เฮ้ย
ข้างบนเหรอ
อ๋อไอสัตว์ข้างบน
บนตรงไหนบนตรงไหนกูค้ำให้ชุบเพื่อนก่อน
ข้างบนกำแพงข้างบนกำแพงข้างบนกำแพงใช่ไหม เป็นหัวแวบๆอ่ะ
Okay.
เป็นหัวมันแดนๆอยู่ อ๋อข้างบนเขาไอ้สัตว์
เขาไหน
นี่นี่มันมีข้างบนเขามาตรงนี้
Watch out!
ยังไงไง
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกกดไว้กดไว้กดไว้ หมดหมดหมด
หมดหมดแล้วนะ
อืม
โอเค ไหนตรงนี้มีอะไรบ้าง
เมื่อวานกู stream ตอนกลางวันที่กูเล่นคนเดียวเล่น one man squad อะกูเจอพวก stream snipe กูแม่งหัวร้อนเลยสัส
อืม อืม
กับทุกตาแล้วแม่งน่าเกลียดอะแบบถ้าเกิดคนดักกูไม่ว่านะเว้ย แต่แบบ ดักเราไม่สู้อะเข้าใจปะดักเราแอบอะพอกูเออช่างแม่งกูหันหลังวิ่งหนีแม่งยิงหลังกูเงี้ยโคตรน่าเกลียดเลยอะแล้วแม่งก็จะมาบอกใน
ไอ
stream กูว่าวินี่ผม
Marked a location.
ยิงพี่เบิ้มได้ด้วยครับโอ้ยไอสัตว์
กันดาน
อืม
ไอมี airdrop ลงกลาง Bootcamp เลย
เออเออกูเห็นละ มีคนแล้วล่ะเชื่อกู มีเจ้าของแล้วนั่นไงมีคนจริงๆด้วยตึกวาย
จริงๆด้วยไปแล้วไปไปไป
ตึกวายมีคน เราจะเข้าไปล่ามันจริงเหรอหรือว่าเราจะรอมันตรงนี้ เบอร์สี่ว่าไง
แล้วแต่นายเลย
ถ้าเบอร์สี่
เฮ้ยอ้าววงอยู่ที่เรา
ก็ใช่ไง มันอยู่ตึกวาย
ว่าเราจะล่อล่อมาตรงนี้
ไม่รอ กูจะไม่รอมันตรงนี้กูจะเข้าไปข้างใน นี่ไงล่ะมึงเป็นไงล่ะ
นี่ไง
ดื่มน้ำหน้าตาเฉยเลยชิวจ้าดโอ้โหเดินแดกเบียร์ตรงกลางบูทแคมป์ชิวเกิน
มีไอ้นั่นมา airdrop ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
มีคนอีกได้ยินเสียงแล้ว
เออที่มันมีคนยิงกัน
อยู่ใน อยู่ในตึกวาย
เฮ้ยโอ เอ ดับเบิลยู
เฮ้ยโหยไอสัตว์ เอ ดับเบิลยู
ไกลไปปะ
สวยครับ
ไม่เอาไม่สู้
ชั้นสองมั้ง
เฮ้ยหัวแดนหัวแดนหัวแดน
เฮ้ยมีไฟติดด้วยตอนนั้นอะ
น็อก
ไปชาร์จ
ข้างหน้าเลยบอล
เฮ้ย ข้างล่างเหรอ
หมดหมดหมด เอามานี่ เอ ดับเบิลยู
เอ ดับเบิลยู อยู่ไหน
เอามานี่ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหใครยิงมาว่า
ไปเถอะไป
อุ้ย
วงมาแล้ว
ข่าวยิง
ตัวนึงอยู่หลัง airdrop
โอ้ยแม่นเกิน
เออลูกอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ยิงแม่นขนาดนี้เลยวะ
ไปไหนวะ
เข้าเข้ากระดังสามกัน
โอเคแป๊บนึง กิน เอ แคลกัน อืม
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ดูข้างหลังหน่อยเช็คเช็คหลังให้หน่อย
โอ๊ยเดี๋ยวเอ้ย
ไหนวะ
ข้างหลังเนี้ยเมื่อกี้กูเห็นว่ามีคนยิงมา
ไม่น่า มันยิงมาทางภูเขาไม่ใช่เหรอ
หลังนี้ก็มีตอนแรกก็เห็นมันยิงเป็นรูปไกลๆขึ้นมาทางน้ำเนี่ย
ไม่เข้าใจ
เนี่ย นี่ไง ของเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนน้องไก่บอล
อ่ะอ้าว
กูบอกแล้วว่ามันมี
ตายเลยตายเลยตายเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทิวเฮีย
กูปาดักไว้กูไม่รู้
มึงจะแก้แค้นกูใช่ไหมสัตว์
กูไม่ได้แก้แค้นมึง
เฮ้ย
อยู่กันเลย
ยิงจังเลยอ่ะ
อยู่ปาระเบิดใส่เหรอ
อันนึง เออทิวมันปาระเบิดใส่ฉันมันแก้แค้นฉันเมื่อตาที่แล้ว
กูจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
มันยิงกับใครอยู่ไม่รู้แต่ว่า
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยจังหวะนี้ขึ้นเลย น็อกหนึ่ง
อุ้ยเฮียดิสัตว์ ปืนคุยเลยเนี่ย เดด น็อกหนึ่ง
ห้าตัวเพื่อน เอาไงดีวะเนี่ย จะวิ่งกูจะวิ่งขึ้นไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวกี่ตัวนะห้าตัว
จะวิ่งขึ้นไปยังไง
กูเฮ้ยเฮ้ย ยิงเลยวะ
จังหวะนี้นี่แหละ เฮ้ยมันล้าช็อตกู
เฮ้ยโอ้ยเฮีย เฮ้ยมันนอนอยู่ตรงขอบเนี้ย ที่มันมีตัวนอนอยู่บนตรงขอบที่กูตายอ่ะ น่ะมันขึ้นมา วิ่งวิ่งวขวาขวาขวา หลังเห็น ไอ้เหี้ยตกกลาง
หินไหน
หลังเห็นหลังเห็นทางขวา หินทางขวา เออหินนั้นน่ะ นั่นแหละ อยู่ตัว ไอ้เหี้ยเขาทำอะไรเนี่ย นี่แหละตัวเหี้ยนี่แหละที่ยิงกู เออสวย
ก็มาดิครับจาน
<laughs>
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ